สวัสดีครับผมบอลบรรลัยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเอาที่ติด ที่จับโทรศัพท์อะครับ ติดกับหมวกกันน็อกเป็นขายึดกล้องอะครับ เอาติดหมวกกันน็อกอะครับ นี่ครับอุปกรณ์ที่เราต้องใช้เลยหลักๆ คือ แล้วแต่ <coughs> แล้วแต่คนจะใช้อะไรก็ได้นะครับ แต่ผมใช้เป็นดินน้ำมันมันอาจจะแบบไม่ได้ติดแน่นอะไรขนาดนั้นนะครับ หรือทุกคนมีวิธีอื่นก็แล้วแต่ผู้ชมครับ ใช้เยอะเท่าไหร่ก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวกเลยอันนี้ถือว่าน้อยนะครับ แต่ผมมีแค่นี้ครับ ผมก็เลยใช้แค่นี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับที่ยึดโทรศัพท์ครับ เอามาเพื่อติดกล้องนะครับ ทีนี้ แล้วก็เป็น กรรไกรครับ แล้วก็น่าปืนปืนกาวครับ ครับ แล้วก็เทปนะครับ เทป แล้วก็ใช้มีด มีดอะไรก็ได้ครับ แต่ผมใช้มีดแบบนี้นะครับ นี่ครับ ต่อมาเราก็จะเอาดินน้ำมันเนี่ยปั้นให้มันเข้ากับรูปทรงอันนี้นะครับ นี่ครับ เอาแบบใส่ตรงนี้แล้วมันเข้ารูปทรงกับหมวกกันน็อกแบบนี้นะครับ นี่ครับ ปั้นแบบนี้ใส่แบบนี้นะครับ นี่ นะครับนะเดี๋ยวผม ตัดไปช่วงที่ปั้นเสร็จก่อนนะครับนี่นะครับ พอเราเอาดินน้ำมันใส่ ปั้นให้เข้ารูปทรงแล้วเราก็เอาที่ยึดโทรศัพท์ครับ มาลอง แปะเข้าไปดูนะครับ ว่า อยากได้มุมกล้องประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แปะเข้าไปวัดก่อนนะครับ ว่าตรงหรือไม่ตรงนะครับ พอเราแปะวัดเสร็จแล้วเราเราก็ยึดกาวเลย แปะเทปเลยนะครับ แปะเทปเลย ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมไม่มีเทปดำนะครับ ผมก็เลยใช้เทปนี้นะครับ แต่ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ เรื่องไมค์นะฮะ เดี๋ยวจะบอกเรื่องไมค์เรื่องไมค์ใช้หูฟังนะฮะ ใช้หูฟังก็ได้ครับ ปืนกาวนี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่า คือติดเทปนี่ก็น่าจะอยู่แล้ว แต่เราต้อง ใช้เทปดำช่วยนะครับ เทปดำก็น่าจะแน่นหนาอยู่นะครับ แต่ผมไม่มีเทปดำนะครับ ผมก็เลยใช้เทปนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นหน้าผมไหมครับ มุมกล้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่หลุดนะครับ มุมกล้องก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้ได้ไหมครับ แต่เราต้องใช้เทปดำนะครับ จริงๆผมยังไม่มีไมค์นะครับ เสียงชัดไหมครับ ดูดิมุมกล้องจะประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อาจจะได้ไปขับให้ทุกคนดูมุมกล้องนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ